โซเชียลเดือดอาทิตย์ริวพูดถึงอั้มพัชราภาถึงขั้นใช้คำเรียกแบบนี้ กลายเป็นเรื่องราวที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจและพูดถึงอย่างมาก อดีตพระเอกดังริวอาทิตย์ซุปตายุค 90 ชีวิตพลิกผันกลายเป็นพ่อค้าตลาดนัดไร้บ้านไร้ครอบครัวหนำซ้ำยังป่วยไบโพล่ามานานกว่า 10 ปี โดยล่าสุดค่ะมีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์คลิปที่อัดจากไลฟ์สดของริวอาทิตย์ มีบางช่วงบางตอนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อริวอาทิตย์ได้กล่าวถึงอั้มพัชราภาด้วยความสนิทว่าอั้มพัชราภาเป็นนางเอกดังทางช่อง 7 เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิง หรือตัวแม่ถ้ามอรังสิตเขาจะเรียกอีดำ อีดำตับเป็ด พร้อมกับหัวเราะ งานนี้ชาวเน็ตค่ะ แห่คอมเมนต์กันสนั่น อาการแกน่าจะหนักแล้วล่ะ ต้องรักษาตัวไม่งั้นหลุดไกล โอ้โห หลุดแบบหลุดออกไปนอกจักรวาลมาก เคยเห็นอ้ำตอนเล่นละครพลับพลึงสีชมพู เข้าวงการแรกๆ ไม่ดำนะคะ สวยขาวออร่ามาก แต่ก็มีชาวเน็ตค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดมากกันไปหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันค่ะ และก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบว่าก็เคยเรียนนิเทศม.รังสิตที่เดียวกัน แต่วันนั้นกับวันนี้มันไม่ควรมาพูดสื่อแบบนี้ การไลฟ์สดก็คือสื่อหนึ่ง
ไฮโซเซเลบ ของวงการเขาเรียกว่าวงการไฮเซเลบ นะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทชิดเชื้อกับอั้มพัชราภาไชยเชื้อ เป็นนางเอกดัง ทางช่อง 7นะ เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงเขาเรียกว่าตัวแม่ หรือแม่อ้ำ ถ้ามอรังสิตนี่เราเรียกอีดำ อีดำตับเป็ด เดี๋ยวมาดูไลฟ์สดก็ด่าอีเหี้ยแน่เลยอีเหี้ยเร็วมึง มาด่ากูอีดำได้ไงเดี๋ยวนี้กูกินกูต้ากูฉีดวิตามินซีกูร้อยไหมกูทำอะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้ กูงามเด่นเลิศ แบบสถานปัตตภี
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ